กินแบบเป็นๆครับ เดี๋ยวไส้ออกมา ไส้ อันนี้เอาตาออกใช่ไหมครับพี่
เอาสิ
โอเค
いいねを押してもらうためのおしゃれじゃない。
เขา ก็จะซุปกระดาษ แบบนี้
もう自分らしくご機嫌に過ごしたい。撮ること会うこと日々の小さな幸せ。一つ二つ選ぶように身にまとった。SNS のおかげで幸せで何を
แบบนี้นะ เอาตาออก ดูไปดูไป
SNS のせいで言葉のトゲに。
เสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้นะครับ กินกันสดๆเลยนะครับเพิ่งปิ้งมาเมื่อกี้
กินเลย
นี่นะครับเราก็จะกินแบบสดๆที่ผ่ากันเมื่อกี้ ชิ้นนี้นะ แดก หลุดปากหลุดปาก ร้อย พอแล้ว
กินอีกที่ล่ะ